สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่น Among Us เป็น Among Us เป็นโหมดที่ต้อง เอามาจาก เป็นแบบ skill.net เป็นแอป ผมจะมาโชว์ตอนท้ายเลย เราจะดูกันว่า เดี๋ยวดู ผมไม่เคยเล่นโหมดโชว์เลย ขอเล่นไปเลย อะไรอะ โชว์ ซอมบี้อะไร ขอเล่นโหมดโทรหน่อย มาเล่นโหมดโทรกันนะครับทุกคน เล่นกัน เฮ้ย ซอมบี้โทร พวกเราคีมีด ผมไม่เคยเล่นโหมดโทรมาก่อนเลย ผมไม่รู้โหมดโทรเป็นไงด้วย Playing on Scale.net เป็นหน้าเจ้า โทร เฮ้ย ซอมบี้ what ไหนทำ ท้ายก่อน80390เฮ้ย อะไรอ่ะ คนคืออะไรเนี่ย เฮ้ย แปลกๆนะ คืออะไร50ถึง50คืออะไร เฮ้ย Cops Robbers คืออะไร ผมไม่ได้ Among Us มานานแล้วมั้ง น่าจะนานๆเลยหลายวันมาก เรามาเล่นกันดีกว่า คืออะไรอ่ะ โหมดอะไร เอ้า Playing on Scale.net มันจะมีอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ อ๋อ ต้องให้มันเพื่อนมาช่วยใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม มันดักอย่างนี้เลย ปิดประตูด้วย เฮ้ย dude เพื่อน ขอหน่อย มันเฝ้าหน้าประตูแล้วเขาก็ทำท้ากันหมดหรอก เอา แพ้แน่เลยอ่ะ เอ้า ผมบอกแล้วว่าแบบใน Roblox ที่ผมสร้างมาโชว์นี้แต่ เอาให้โชว์คนอื่นแล้วกัน แค่นี้ขี้เกียจทำแล้วทำแค่ในโทรศัพท์ก็พอ Among Us เอ้ย โอ้ นี่มันหยุดแล้วครับ ไฮเปอร์ครับ ไม่นะ เฮ้ย มีวิชาบางอย่าง วิชาตัวเบา วัด เฮ้ย อินเทอร์เน็ต วัดเจอ มีแต่อินเทอร์เน็ตไม่มี เปิดดูก่อน ถึงได้แล้ว ไม่อยากแค่แบบจะแบบไม่รู้ เราจะมาเล่นอะไรที่มันสนุกสนุกกับสาว มีโหมดเทสเตอร์ เอ้า ผมรู้ว่าโหมดเทสเตอร์เป็นไงผมไปดูที่ตรงที่ไหน นี่มันเป็นเตอร์ ลองเล่นดู นาชีเล็บ มันเล็บแต่เกมอีกแล้ว ทำไมเดี๋ยวนี้มัน ก็คือ ยังไงนะ ไม่เคย ชูเอ็มพอส ทำไมมันวิ่งเร็วจังอะ พี่ยอนสเกลจุดเน็ต ทัก มิดเบสแกน ไม่ใช่ดิ สแกนเทสตา เฮ้ย Wait what Where Blue Safe He the shelf Where เฮ้ย ยังไงเนี่ย ไม่มีใครตอบเลย โอ้ สีส้ม สีส้มลงท่อ ต่อหน้าฉันเลย ใช่ อะไร พี่ฉัน ไม่รู้ ไม่รู้ ฉันทำไปแล้ว ฉันทำเชลฟ์แล้วฉันก็มีขยะ ฉันโดน teleport แล้วก็อะไรเนี่ย สีน้ำเงินปลอดภัย สีส้ม ฉันโดน teleport สีฟ้าอ่อนแล้วก็ สี แล้วก็สีอะไร ไม่ได้เรื่องนี้สีน้ำตาลดิ สีน้ำตาล น่าสงสัย เฮ้ย มัน เฮ้ย มันโหวตเราทำไมเนี่ยฮะ ไม่แฟร์เลยใช่ไหม เอ้า มิสเตอร์มูสกับบาบา What do you mean? มันช่างน่าเบื่อเหลือเกิน คนออกเยอะ ขอเล่น Jester หน่อยแล้วกันนะเนี่ย มาเลย Doctor Orange ทุกคน แป๊บนึงแป๊บนึง มันจะมีโหมดใหม่ Among Us Among Us ที่บอกว่าอาชีพได้ โอ้โหเกรียน ผมชอบเล่นโหมด เฮ้ย ฮิโต ฮิโต สมาร์ท มินกิฟ มงอีท มงอีทไปต่อกับเขาได้เลย สีขาวแล้วกันนะ สีขาวแล้วก็เป็นนี้ จ็อกเกอร์เกมมิ่ง มา ของเกรียนเกรียน โหมดโคลนอย่างเกรียน เฮ้ย ชื่อ คิวใหม่เหรอครับ หลุดไปคนหนึ่งมั้ง Playing on Scale.net ยีราฟ กี้เข้าโหมดโคหรือโหมดอะไรจำไม่ได้ บอกว่าอันนี้มันซ่อนตัวได้ เฮ้ย ฟิกไลท์ มองแสงสว่างไม่ได้แล้ว โอเค ทำทาสดีกว่า สมาร์ทออกอีกแล้ว Watch ตรงน้ำใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อีกแล้ว คิโดตีฟ Among Us แวคิริโตะน่าสงสัย แว ในแลบ Two and zero and me five ฉันแล้วก็ สีส้มอยู่ใน security มือห่างมากโอเคเพราะว่าฉันไม่สามารถ report ได้ อ๋อ แสดงว่า อันนี้มัน ก็คือ เจ้าของเกมนี้เขาเปลี่ยนโหมดมันก็เลยไม่ใช่โหมดโคลนใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนดีกว่า ถ้าทำคลิปนี้เสร็จแล้วกัน Hero is dead เฮ้ย เร็ว โหวตออกเลย เฮ้ย แฮกเกอร์ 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 แฮกเกอร์ครับ ทำไม How เอ้ย มันแฮกเกอร์ ทุกคนปวดมากเลย น่าเชื่อ ปวดที่สุด Among Us นี่คือ Among Us จริงไหมเนี่ย นี่มัน Among ป่วน Among โท <laughs> คันโหวต yellow นี่ไงก็โหวตไม่ได้ เนี่ย ก็โหวตไม่ได้ ไม่ได้เลยแฮกเกอร์เหรอ มันจะโดนโหวตเองเหรอ เอ้า สีแดงมาโหวตเรา ไม่นะ มาโหวตผมดิ เป็นคนดี No one is ejected Among Us งั้นไปทำ task ของเราก่อนดีกว่า ตอนนั้นทำยังไม่เสร็จ เพราะว่ามันเราขอก่อน เฮ้ย นี่ไง นี่ผมทำไม่ค่อยเป็น task นะ สีแดง เราต้องรีบทำ นี่ task นี้ทำไงอะ ไม่รู้เลยอะ ทำไง ไม่รู้ เอา นาชีเลฟ เฮ้ย สีส้มตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ แฮกเกอร์เยอะตัวนะ ขอเล่นโหมด Jester นะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้เล่น ฮะ เกมโหมด Jester Among is us Among Us สีเทาดีกว่า ทรงผมซาสึเกะ นี่ เฮ้ยมันเกรียนมากเลยอะ นี่มันสีดำไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมเนี่ย ชู คนกินเกรียน ชื่อโหมด พิงออสเกจุกเน็ต ใครเป็น Jester ฟักฟอนวัน ไม่ไป ขออยู่ด้วยนะ ฮึบ โอเคได้ละ ได้ Jester 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวเลขเยอะ เฮ้ย Jester จริง แต่มันล็อกประตูอะ Jester อยู่ไหน ตึบตึบ ผมไม่สงสัยสิ Jester มันจะลงท่อมั้ง นี่ไหม อันนี้มันไม่ใช่โหมด เนี่ยมันโหมดเกมโหมด Jester นี่ มา Jester Why is not อ๋อ พ่อเป็น Jester งั้นเอา โหวต <laughs> ยังเกรียน ทำไมมันเกรียนขนาดนี้เนี่ย ฉันไม่ใช่ Jester มันเป็นสีเขียวอ่อนฉันเห็น สรุปสี ไม่รู้อะใครก็ไม่รู้ ป่วนมากเลยอะ ให้ผมขอทุกคน50 50นะไม่เคยเล่นเลย Report you What นาโคตรเกรียนอะ สีน้ำเงินนะ ก็หา นี่ตำรวจ เจอเลย เฮ้ย โหมด twins ไม่ใช่เหรอ ไปด้วยกันไปด้วยกัน นี่งอสแกจุดเน็ต ไปไป เอ้า เป็น report คน เอากันเยอะมากเลยอะ เฮ้ย โหวตได้ไงอะตายไป ลาสกีน โหวตมาเลย โหวตมาเลย โหวตลาสกิน โหวตมาเลยเฮ้ยบวนมากเลย เนี่ย ไหนขอดูหน่อยแล้วกันมันทำอะไรบ้าง สำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กด subscribe ครับ แล้วก็วันนี้ก็บ๊ายบาย